สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องกูรูพาเฮงค่ะ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆ จากช่องกูรูพาเฮงนะคะ วันนี้เรามีแนวทางตัวเลขนำโชคมาฝากค่ะ มาเฮงไปด้วยกันกับกูรูพาเฮง แนวทางตัวเลขรอคุณอยู่ เชิญไปติดตามรับชมกันได้เลยค่ะ คำเตือนคลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางในการพิจารณาเกี่ยวกับตัวเลข โดยอ้างอิงจากสถิติและความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ทางผู้จัดไม่สนับสนุนให้กระทำการในสิ่งที่ผิดกฎหมายในทุกกรณี และคลิปนี้จัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น
สวัสดีค่ะ ท่านผู้ชมและแฟนๆช่องกูรูพาเฮงทุกท่าน กลับมาพบกันเป็นประจำทุกวันกับการพูดคุยและวิเคราะห์แนวทางตัวเลขจากสถิติย้อนหลัง เพื่อใช้เป็นแนวคิดประกอบการตัดสินใจนะคะ ก่อนที่เราจะไปดูแนวทางของงวดประจำวันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด แอดขอพาทุกท่านย้อนกลับไปดูผลรางวัลของงวดที่แล้วกันก่อนนะคะ ในงวดที่ผ่านมาแอดได้ให้แนวทางไว้นะคะที่เลขเด่นเจ็ดและก็รองแปดนะคะ ซึ่งแนวทางการวิเคราะห์ของเลขเด่นเจ็ดนะอันนี้ที่แอดวิเคราะห์ให้ไปก็ไปตรงกับสามตัวบนของฮานอยเฉพาะกิจนะคะแล้วก็ยังจะเข้าสองตัวล่างของฮานอยปกตินะแล้วก็ยังจะไปตรงกับสองตัวล่างของฮานอย วี ไอ พี อีกด้วยนะคะ และเมื่องวดที่ผ่านมานะแนวทางของเลขรองแปดก็เข้าอยู่หลายนอยเช่นกันนะคะโดยเริ่มจากสองตัวบนของฮานอยพิเศษนะแล้วก็ยังจะเข้าสองตัวบนและสองตัวล่างของฮานอยปกตินะคะ เอฟ ซี แอดก็ต้องขอแสดงความยินดีกับ เอฟ ซี ที่นำแนวทางของเลขเด่นเจ็ดและรองแปดไปประกอบการพิจารณานะคะ ก็อย่างที่แอดย้ำอยู่เสมอนะคะว่าไม่มีใครล่วงรู้นะคะว่าผลรางวัลล่วงหน้าจะออกเลขอะไรนะแอดก็ทำได้แค่เพียงวิเคราะห์จากข้อมูลสถิติย้อนหลังและก็ประสบการณ์ส่วนตัวเท่านั้นนะคะเดี๋ยวยังไงเราย้อนมาดูในส่วนของแนวทางตัวเจาะนะที่แอดให้ไว้เมื่องวดที่ผ่านมากันอีกครั้งนะคะ แอดได้ให้แนวทางไว้ที่เลขหกแปดค่ะซึ่งอันนี้ก็ไปตรงกับสองตัวบนของฮานอยปกตินะคะแล้วก็ตัวเจาะอีกตัวหนึ่งนะที่แอดให้ไว้ก็คือเลขเจ็ดแปดค่ะอันนี้นะก็ไปตรงกับสองตัวล่างของฮานอยปกติเช่นกันนะคะสำหรับแนวทางการวิเคราะห์ในส่วนของตัวเจาะที่แอดได้ให้ไว้ก็เข้าทั้งบนและก็ล่างเลยนะคะสำหรับฮานอยปกตินะคะยังไงแอดเองก็ขอแสดงความดีใจอีกครั้งนะคะสำหรับ เอฟ ซี ท่านใดที่เอาตัวเจาะในส่วนของเลขหกแปดแล้วก็เจ็ดแปดไปประกอบการพิจารณาแล้วโชคดีก็ต้องขอแสดงความยินดีอีกครั้งนะคะ ส่วนในกลุ่มเลขสามตัวในรอบที่มาเอ่อในรอบที่ผ่านมาก็พลาดไปนะคะแอดก็ต้องขออภัยสำหรับ เอฟ ซี ที่ติดตามแล้วพลาดด้วยนะคะ แต่สำหรับท่านใดนะที่ใช้แนวทางของแอดแล้วมีโชคนะคะแอดก็ต้องขอแสดงความยินดีจากใจจริงๆค่ะ แนวทางที่แอดให้ในคลิปนี้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นเลขเด่นเลขรองเลขเจาะหรือว่ากลุ่มเลขสามตัว ล้วนมาจากการวิเคราะห์นะคะ จากสถิติย้อนหลังและประสบการณ์ส่วนตัวเท่านั้นนะคะ ขอให้ทุกท่านใช้วิจารณญาณในการรับชมอย่างเหมาะสมนะสำหรับท่านใดที่ชื่นชอบในส่วนของแนวทางของหวยลาวพัฒนาแอดได้ทำคลิปแปะลงไว้ที่ใต้คลิปนี้แล้วนะคะ ถ้าท่านผู้ใดสนใจก็เข้าไปติดตามรับชมกันได้เลยนะคะ ขอขอบคุณทุกกำลังใจจาก เอฟ ซี ที่ติดตามกันมาโดยตลอดนะ แอดรู้สึกดีใจมากๆค่ะ ที่ได้มีโอกาสได้แบ่งปันแนวทางให้กับทุกท่านนะคะ หาก เอฟ ซี ท่านใดชื่นชอบคลิปนี้และคิดว่าเนื้อหามีประโยชน์ ฝากกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดติดตามช่องกูรูพาเฮงไว้ด้วยนะคะ ถ้าเป็นไปได้ช่วยดูคลิปให้จบและอย่ากดข้ามโฆษณา แอดจะกราบขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ สุดท้ายนี้อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อย อย่าลืมดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ พร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปรับชมแนวทางของหวยฮานอย งวดประจำวันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ว่าจะมีแนวทางเป็นอย่างไร เชิญไปติดตามรับชมกันได้เลยค่ะ แนวทางหวยฮานอยรอบเฉพาะกิจ พิเศษ ปกติ และ วี ไอ พี งวดประจำวันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด
ไลค์กดแชร์และกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องกูรูพาเฮงนะคะแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีค่ะเป็นแค่เพียงแนวทางเท่านั้นนะคะถ้าชอบก็สามารถติดตามกันได้ถ้าไม่ตรงใจก็สามารถปล่อยผ่านไปได้เลยค่ะ